นี่ค่ะ เดี๋ยวยายแมวทำข้าวต้มลาวนะคะ นี่เหนียวขาวลงนะคะ เดี๋ยวยายแมวใส่ข้าวเหนียวดำใหม่ไป 2 กำ ผสมเข้าไปนะคะ แลกล้วยยายแมวก่อนตาโยหล่อแม่ โอ้ยแม่ กล้วยนะคะ แต่ตาโยหล่อจะไม่มีให้ยายแมวกินแต่ลูกเดียวนะคะ สองหวีนะคะ สองหวี นี่แหละหวีหนึ่งก่อน แหละงามโว้ยจ้ะ เอาเดี๋ยวยายแมวผัดเหนียวนะคะ นี่หัวตีนะคะ เกลือ น้ำตาล 3 ขีดนะคะ หัวตีล้วนๆ 7 ขีด หัวกะทิล้วนๆ 7 ขีดนะจ๊ะ เอา ยายแมวเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย เคี่ยวแตกมันแล้ว ก็พอดี ยายแมว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาวลงนะคะ ยายแมวใส่ข้าวเหนียวดำลงไป 2 กำ ข้าวเหนียวใหม่ โอ้โห ใส่นะ แกมันลายเย็นเนี่ย เสร็จแล้วนะจ๊ะ ข้าวเหนียวยายแมว โอ้ย ดีนะเฮ้ย หอมข้าวเหนียวดำไหมนะ หอมด้วย เสร็จแล้วนะคะ